อุ๊ย ตรงนี้ก็หลายจ้ะพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเก็บไว้บ่เนี่ยโคกเนี่ยโอ้ยตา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 ยงามคักงามแน่ ล่ะ อุ้ย งามคักโอเค โอเคเด้อเก็บเก็บกันเด้อพี่น้อง เก็บกันเลยจ้ะ ได้งามงาม ฮัลโหลสวัสดีค่ะช่องสาวบ้านนาพาม่วนจ้า วันนี้เฮาสิไป เก็บผักหวานอยู่ป่ากันจ้าตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่กำลัง กำลังแต่งตัวนะคะ เตรียมตัวไปเก็บผักหวานกันนะคะ ไปค่ะเตรียมพร้อมแล้ว กำลังจะเดินทาง โอเค ฮอดเครื่องทางแล้วจ้า แวะซื้อเสบียงอยู่เซเว่นกันเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันคุณพ่อเข้าห้องน้ำก่อน จ้า โอเคค่ะ เราได้มาถึงจุดแรกแล้ว จุดทำการ หาเก็บผักหวานจ้า เอาแม่เอาถุงมา มาจ้า ต้นแรกของเฮามือนี่จ้า ผักหวานค่ะ ชุดเก็บผักหวานอย่างมาเปรี้ยวแท้ อุ้ย
ที่เขาไปทั้งที่กัน
มึงเอาเด้อจ้าโอ้ย ผักหวานเต็มต้นเลยโอ้มาบ่เสียเที่ยวอีหลี โอ้ย มีแต่ยอดงามๆ ไหนแม่ อุ้ยพุล่ะต้นเดียวนี่ก็กลับบ้านซะเนี่ย เต็มถุงแล้ว ป้าด ใช้บ้านเป็นค้ายากอันปลูกมันติเหรอ พุล่ะ
ไม่ค่อยสนใจ
ป้าด เอาเก็บเอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอัน ผักหวานกันนะจ้า ป้าดต้นนี้ก็เต็มถุงพอดี โอ้ย
ถือให้มันแบบ
ป้าด เก็บเอาจ้าเก็บเอาจ้า ปังมากโอ้ย ยอดอ่อนๆสวยๆโอ้ยมดแดงเริ่มแตกรังแล้วค่ะ มดแดงเริ่มแตกรังแล้วค่ะ
แล้วท้ายไปแล้ว
มดแดงเริ่มแตกรังแล้วค่ะ โอ้ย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  เก็บกันเด้อพี่น้อง แล้วร้านป่าหลาย อ่า มันจะใบอ่อนๆงามๆ ยังบ่ทันพอเครื่องต้นอยู่
นี่เขาอยู่สวนเราว่าเขาไปหอด อืม
ปาน อ๋อมันไอ้ต้นนี้ โอ้กระหลายอยู่ด้วยล่ะพ่อ โอ้ มีบ่เนี่ยทิวเนี่ย
เพราะว่ามีงูจงอางอะไรอยู่เลย
โอ้ยมีงูจงอางเหรอ ก็ไม่น่าไปหรอกมันชอบอยู่อย่างนี้แหละ ตอนนี้กำลังสู้กับมดแดงค่ะ มดแดงก็แตกออกมาสุดพลัง โอ้ย นี่จ้าเจออีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นเล็กๆแต่ว่ายอดก็เต็มเลย โอเค จิ้งหรีดเลไลห้องจ้า ไป หาต้นไม้เฮา ตอนนี้กำลัง ร่วมแรงร่วมใจสู้กับมดแดงอยู่
ดูสิ
โอ้ย
น่ากินไหม
เอออันนี้ อลังการมาก พ่อกำลังสู้กับมดแดงอยู่จ้ะ ต้นนี้ได้ประมาณโลนึง <laughs> ต้นเดียว หลายดี
พูดรู้ตัวเหรอ
เนาะ
อืม
ทงบางใหญ่หนึ่ง ว่ะโอ้นี่เป็นงาม
เออ จุ่มก็ไม่เอาไปได้
เหมือนแล้วหักลงมาแล้ว
เก็บมดแดง
ทอนกันได้อยู่จาก สองโลนี่แหละเนาะ ต้นเดียว
แดง
คนละโอ้งามหลาย มีอีกต้นเตี๋ย เออ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่ใหม่ใช่ไหมแม่ มีอีกมีไปอีกโคกนึงเตี๋ย
ฮะ
ไปอีกโคกนึงใช่ไหม
เออไปกับอีกโคกนึงนู้นอันนี้โคกอันนี้มันน้อยๆเอง
อ่าเอา เออทีนี้มันน้อยๆเองค่ะเดี๋ยวเขาจะไป อีกทีนึงนะคะไป เตรียมตัว ตอนนี้คุณพ่อก็ลงไป
เก็บผักกาด
ไปเก็บผักสาบค่ะ หุ่นอยู่ในป่าจ้า
เดี๋ยวเห็นอยู่
โอ้ยถือ มันเป็นได้ยังบ่ ผักผักสาบใช่ไหม
อืมค่ะ
โอ้ย
พูดถึงมา
ทั้งลูกทั้งใบค่ะผักสาบนะคะ โอ้ มาอีกหนึ่งจุดค่ะ บนโคกเลย อืม อยู่กลางโคกนี้ก็ยังจำได้อยู่หรอ
โอ้ยจำได้หมดเลย
อ่า ต้นกระจุกกระจิกน่ารักก็จำได้หมดค่ะ โอ้
มันเตะเลย
อืม กำลังงามเลย
แต่น้องแม่ของมันเด็ก
อืม กำลังงามเลยค่ะ อวบเลยต้นนี้ เอมาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วค่ะ ไป นี่นะคะคุณแม่จะนำทางนะคะ บรรยากาศ ร้อนระอุมากโคก บ้านเขา ไปกับใหม่ปลา คุณแม่พุ่งอย่างไวเลยค่ะ เอามาทันแล้ว นี่ปะ แม่น้อยมันเก็บแล้วหรือ น้อยมันเก็บไปแล้วจ้า ยังไม่ทันได้โป่งนะคะ
มด
โอ้ย
ขา
ข้างบนเต็มเลย เออต้องขึ้นแล้วล่ะ เจออีกต้นค่ะ
เพิ่งเพิ่งเกิดเออเพิ่งเพิ่งปง
โอ้ย เออเพิ่งจะโป่ง พอดีละเอ้า
นั่นน่ะ เก็บ
เนี่ย โอ้ย ข้างซอกหินค่ะต้นนี้
นี่เห็นไหมคือซอกหินน่ะ นี่ไง คือมันไปยังไง
อืม
นี่ นี่อยากจะเก็บหมดแล้ว กินก็ไหม
เหลือแต่ใบค่ะ
ไม่ได้กินก็ไหม
โอ้
อืม
ยังมีหลุดรอดอยู่
นี่เราก็
นอกนั้นไปหมดแล้วมันเก็บไปแล้ว
ที่เราเนี่ยมันเก็บนี่แหละ มาเรื่อง นี่ต้น
มาอีกหนึ่งจุดนะคะ โอ้ยกำลังเป็นใบเล็กๆแม่
ตาตาเอามีดงอมานำเนี่ย
เออกำลังเป็นใบน้อยๆต้นนี่
อืมเนี่ยกำลังแตก
อืมกำลังแต่งงามๆนี่อีกหนึ่งต้นนะคะ นี่อีกหนึ่งต้นโอ้ยต้นนี้กำลังสวยแม่ ต้นนี้ก็บ่มีคนเก็บจ้า ว้าว อืมยอดกำลังงามๆยังไม่ทันได้มีคนเก็บต้นสอง ใช่เพียต้นเพียงคัก ไหนค่ะ หลายบ่พ่อป้าดพุ่นล่ะข้างเทิงพุ่นล่ะ โอ้ย ต้นนี้ก็ปังจ้า โอ้ พุ่นล่ะป้าดนั่นได้เก็บได้ ได้ พุ่นล่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่ กำลังแตกกับมี มดแดงหลายเตะ ตั้งแต่ยาวขึ้นไปข้างเทิงได้พ่อได้เอาไม้เกาะมาปะ อืม มันจะยอดงามๆอยู่กลางโคกกลางป่าเลยจ้า เจออีกต้นแล้วจ้า โอ้ยเป็นต่อเต็มเลย เพีย โอ้ย งามคัก เดี๋ยวขอเก็บกันเด้อ เอาอีกต้นละจ้าทางสุรักยากลำบากหลาย แล้วแม่ยอดกำลังสวย ยอดกำลังสวยงามเลยจ้าต้นนี้ กลางโคกเลยค่ะ นะเก็บไป นี่กำลังเดินทางกลับจ้า นี่เดินประมาณสิบกิโล ร้อนมาก เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านเนาะได้บางหลาย พวกนี้ก็ได้เต็มถุงนี่เลยค่ะ ฮอดบ้านแล้วจ้า ลองดู ได้เยอะไหม ได้สองถุง ใหญ่ๆเลยจ้าป้าด โอ้ย มีแต่ใบงามๆ โอ้
ไม่เออไปต้องผิด
โอ้ บ่แม่นถุงเดียวเด้อจ้าเนี่ยมีอีกถุงนึงด้วยเนี่ย มายายเอามาเทสิ ปลา ถุงนี้ก็มีแต่ อ่อนๆจ้า น่าทานมาก วันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะได้เยอะมากเลย โอเค
โลละสองร้อยเอง
จริงเหรอ คือถือแค่เก็บยากวะสัน โอเคเดี๋ยวเราขอจบคลิปไปซ้ำนี่แล้วจ้าเดี๋ยวคลิปหน้า ยังไงเดี๋ยวเราถ่ายกันมาให้ชมกันอีกนะคะ บ๊ายบาย